สวัสดีปีใหม่นะคะ ลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็กลับมาเจอกันที่อู่หรรษาอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาชมรถสวยๆ คันนี้กันเลยค่ะ เป็นหัวเมกาซีรีส์ห้าร้อยนะคะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้ค่ะ มาเป็นเครื่อง Jo เจ็ด อี ค่ะ เราวางเป็นคัสซีไทยนะคะ ลูกค้า คันนี้ก็จะเตรียมตัวส่งมอบให้ลูกค้าที่อำเภอคูเมืองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เรามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะวันนี้เนาะ ชุดแต่งจัดเต็มมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราวไฟสามชั้นเนาะ แผ่นป้าย แล้วก็ขากระจกจอจานบังฝุ่นหน้านะคะ แก้มพวกซี่กระจังกันชนเนี่ย คือให้ทุกทุกอย่างนะคะ ตามภาพเลย แล้วก็พวกฝาครอบกระทะชุบนะคะ ฝาครอบกระทะกระทะเลนะคะ ที่ลูกค้าเพิ่มเติมมานะคะ อ่า สีตัวรถเป็นสีเขียวมุกมิ้นท์นะคะ สวยเลยติดเป็นฟิล์มสีดำนะคะ มีตัวมิชลินนะคะ ข้างหน้าสามตัวนะคะ โบกสะบัดมืออยู่ข้างหน้าเนาะ สวยเลยนะคะ ลูกค้า ความยาวของกระบะคันนี้นะคะ อยู่ที่สามเมตรหกสิบเซนค่ะ รวมฝาท้ายนะคะ เล่นลายนะคะ เป็นลายนี้เลย ลายน้ำเงินนะคะ ขาวดำค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ตัวละแนงกับตัวกันหมาเป็นลายไทเทนะคะ อ่า เพิ่มเติมข้อขนข้าวค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาของคันนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็น เมก้าแคป เจ็ด อี คัสซีไทยนะคะ ราคาจบพร้อมแต่งได้ทุกอย่างตามภาพที่เห็นอยู่ที่ เก้าแสน บาทถ้วนนะคะ ลูกค้า ถ้าใครอยากได้แบบนี้บ้างนะคะ อยากรับกลับไปใช้งานนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งคอนโซลกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวมุกมิ้นท์ค่ะลูกค้า สวยเลย ชุดแต่งจัดเต็มมากนะคะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเดินทางไปอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อำเภอคูเมืองนะคะ ลูกค้า ฝาครอบกระทะล้อนะคะ ใส่ให้ตามภาพที่เห็นเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในคอนโซลกันบ้างนะคะ โอ้สวยมากค่ะ คอนโซลของคันนี้นะคะ เป็นคอนโซลดำค่ะ ลูกค้า เบาะรถของคันนี้นะคะ เป็นแดงแก้วนะคะ ตะเข็บ เหลืองนะคะ ขอบดำค่ะ เบาะแดงกลางขอบดำตะเข็บเหลืองนะคะ ข้างบนทำความสะอาดเรียบร้อยเลยค่ะ หุ้มนวมพวงมาลัยเป็นสีเขียวตองอ่อนหนังแก้วนะคะ ส่วนตัวคันโยกคันชักดำนะคะพ่นแกนเป็นสีแดงค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกค่ะ กระทะมีคิ้วนะคะ เป็นยางใหม่ทั้งหกเส้นนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเพิ่มเติมมาก็เป็นฝาครอบล้อนะคะ ใส่ให้ตามนี้นะคะ ตัวครอบกระทะน็อตนะคะ เป็นสีน้ำเงินแก้วค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันบ้างนะคะช่วงล่างของคันนี้ค่ะเป็นท่อเอสเลทไทเทค่ะปลายของท่อเป็นปลายสี่นิ้วนะคะออกตรงกลางระหว่างคัสซีค่ะ ติดตั้งแต่ด่วนสองปากนะคะไว้บนถังลมให้ลูกค้าด้วยนะคะส่วนถังลมของคันนี้เป็นอลูมิเนียมค่ะระบบลมระบบเบรกก็เป็นทิฟฟี่นะคะ คัสซีไทยค่ะตัวนี้เป็นคัสซีไทยตรงรุ่นกับหัวยี่ห้อหัวฮิโน่นะคะคัสซีไทยหน้าใหญ่ตามนี้เลยนะคะ แหนบหลังค่ะเสริมให้พร้อมกับแหนบที่มากับตัวรถนะคะรวมกันอยู่ที่ข้างละเจ็ดตัวตามนี้เลยนะคะลูกค้า อ่าสวยๆเลย มาดูข้างๆเต็มคันเนาะสีสวยมากค่ะตัวนี้เป็นสีเขียวมุกนะคะลูกค้า จะเป็นมุกวิ่งวับวิ่งวับนิดนึงนะคะตรงนี้ สวยเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูทรงฝาท้ายของคันนี้กันบ้างนะคะ ฝาท้ายก็เป็นทรงนี้นะคะปากนกแก้วงับข้างค่ะหูช้างคู่ดันท้ายใส่ให้เรียบร้อยเลยติดไฟสองป้ายให้ด้วยนะคะคันนี้ป้ายทะเบียนก็ยังไม่ออกนะคะอ่าติดไฟสองป้ายไว้รอเรียบร้อยเลยค่ะ ตัวติดแผ่นป้ายทะเบียนก็ทำเป็นลายธงชาติเต็มผืนนะคะตะขอลากจูงข้างหน้าข้างหลังนะคะก็ติดให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ รถตัวจริงสวยมากค่ะลูกค้าสีเขียวมุกคันนี้เนาะ ก็เป็นคันที่สองนะคะที่ทางอู่ได้จัดแต่งให้ลูกค้านะคะคันแรกก็ออกไปอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะลูกค้าชอบก็สั่งสเปคตามคันนั้นเลยแต่งเหมือนกันเลยก็จัดให้เรียบร้อยนะคะสวยงามตามภาพที่เห็นนะคะรถออกมาก็จะสวยเด่นนะคะสะดุดตามากนะคะแต่งจัดเต็มมากนะคะลูกค้า สวยๆแบบนี้นะคะถ้าสนใจอยากรับไปไว้ใช้งานสักคันหนึ่งก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมนะคะมาอุดหนุนได้นะคะที่อู่หรรษาของเราค่ะเบอร์โทรติดต่อค่ะลูกค้า สามารถติดต่อมาได้นะคะทั้งสองเบอร์ค่ะ สถานที่ตั้งของอู่ก็จะมีป้ายอู่นะคะติดไว้ให้ลูกค้านะสังเกตได้ง่ายนะคะอู่หรรษาค่ะก็ยินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกท่านนะคะเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ก็ศูนย์ แปด หนึ่งค่ะ สาม หก หนึ่ง เก้า สอง สาม เก้าอีกเบอร์นะคะศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า สี่ เก้านะคะเนี่ยยินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกท่านเนาะวันนี้เราพามาชมเป็นคันนี้ค่ะสวยสุด อ่า สะดุดตามากนะคะตัวนี้เป็น เมก้าแคป เจ็ด อี คัสซีไทยนะคะลูกค้าราคาจบของคันนี้นะคะอยู่ที่ เก้าแสน บาทถ้วนนะคะถ้าใครอยากได้แบบนี้บ้างไปไว้ใช้งานก็อย่าลืมโทรมาสอบถามแวะมาอุ่นได้ที่อู่หรรษานะคะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะทุกท่านค่ะโชคดีมีความสุขนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ